แอบส่อง RD ขึ้นสูตรกันแดดตัวใหม่กันค่ะ
สูตรนี้จะเป็นกันแดดเนื้อมูส Pinky Sunscreen SPF 50 PA +++ สามารถปกป้องผิวจากแสง UVA และ UVB ได้ถึง 50 เท่าเลยค่ะ และนอกจากจะกันแดดแล้วนะคะ ตัวนี้ยังมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวได้อีกด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรมาตรฐานจากโรงงานเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากพัฒนาสูตรหรือใส่สารสกัดอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ค่ะ เสร็จแล้วมาดูตอนทาบนผิวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อมูสสีชมพูนะคะ เกลี่ยง่ายซึมซาบไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ช่วย tone up ผิว ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เปรียบเทียบให้ดูข้างที่ทาเนี่ยจะเห็นว่าขาวกระจ่างใสขึ้นมากเลยค่ะ ตัวนี้จะช่วยกันน้ำกันเหงื่อระหว่างวันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะว่าจะกันน้ำจริงไหม ถูถูถูแบบนี้ไปเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าผิวก็ยังคงมีความขาวกระจ่างใสอยู่นะคะ ลองเอาทิชชู่ซับแล้วเทียบกับอีกข้างที่ยังไม่ทาก็จะเห็นว่าผิวก็ยังเหมือนเดิมขาวกระจ่างใสอยู่ ติดทนมากเลยค่ะ